มีน้องๆมาเยี่ยมนะคะ นี่ รุ่นทั้งนั้นเลยอ่ะ อ้าว อยากได้ตัวไหน เอาตัวไหน
แล้วลูกบอกมันซื้อมาจากบ้าน
10,000 20,000 30,000 40,000เบิร์ดนี่ประมาณ50,000 60,000ถ้าอยากเลี้ยงมันเลี้ยงง่ายก็ให้พ่อไปหามา ให้พ่อหามาให้ตัวนึงหลักอะเก็บกระถินมาให้มัน5 เดือนมันยี่ออกเทียนึง จากหนึ่งออกลูกเป็นสอง สองก็จะเป็น สามเพราะอีก5 เดือนมันท้อง จากสามออกลูกสองเป็นหกมาบวกกับแม่มันเป็นเก้าภายในหนึ่งตัวไอ1 ปี ถ้าเกิดมีตัวหนึ่งย่างหน่อยบางหลายได้เก้าตัว แล้วก็ขายได้เงิน ขายได้เงินก้อนเลย แต่ว่าเลี้ยงง่ายเอาตะกะทินให้มันกินก็ได้
ลูกกันกินบ้านเท่าไหร่
ถ้ามีถึง20 ตัว แต่ถ้าไม่ถึง20 ตัว เดี๋ยวป้ารับซื้อช่าง แต่ถ้า20 ตัวขึ้นไป ดี ให้มีทุกบ้านที่ได้20 ตัว เดี๋ยวไปให้พ่อป้ามาคนเอา ถ้าบอกว่า20 ตัวร้านไหน เขาก็รับซื้อเขาก็อีเอามา แต่มันกินง่าย ถ้าไผมีแล้ว อยากทับก็เอามาทับเนี่ย
เอามาโดนหรอบ่
อันนี้เอามาได้3 เดือนแล้วลูก เอามาได้3 เดือนแล้ว ผู้ใดอยากได้ก็ค่อยมาเอาไปเอาทางอื่นก็ได้